สองน้องคิมผิวโดกเอนี่เป็นันพิเศษเนาะพี่น้องไปเที่ยวต่างแข้งก็คือแข้งขมวนไปเที่ยวทาแขกพี่น้องทาพลังผลิตทาพลังเนาะพี่น้องไปไล่คนอยูแต่วารถมันเต็มขนาดก็เลยมาขี่คันนี้เสาแหลบานหน้ากับไปเนาะพี่น้องตัวนี้คิมหอดลักลักเก่าลักแปะลักเก่าแหละมาทางเซโน หลายๆคนอาจสีมูหูเนาะแต่คลิปสิทายให้พี่น้องเบิร์กเนาะรีวิวอัทางไปให้เบิร์กนั่งหมดแห่ะบอลคนหลีดไล่ไล่หมดเละแต่ว่าเกมตัวเคยไปเคยผ่านนะผ่านไปตอนไปวิว่งหัวเนี่ยสิทายบรรยากาศให้พี่น้องเบิร์กเนาะว่ามันเป็นแบบใดสนิทกับฮอดเซนูเลยนะพี่น้องเวลาประมาณเก่า,าหมู่มือใหญ่ใหญ่ฮอดเซนูแหละกะ เราทำนี้นะเออเซนูเลยจกักตากระเจาะหอดใช่ปะกายห้าบาังไล่เตอมบรรยากาศพี่น้องตอนนี้กับหอดแถวห้องานน้ำตาลอลไรเนาะแถวแกงเห็ดแต่ก็มีอาการใด้เนี่ยวิ่นหัวหงอกไปหวังมาปวดหางสงสัยสิดแดดใครกับเปียกอยอะ ขี่ไปขี่มาหยอกไปหยอกมาป้า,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 นนบาบินหัวแห็งเจ้าพี่น้องหอดเจ้าหอนอะไรอ่ะหอดตาแข็งไมต้อตอนนี้เนาะเห็นแต่ผูกแต่ผาบินหัวแห็งตอนนี้หยอกไปหยอกมาแค่นี้มันจะมีแต่ผูกหนะเพราะว่าหาตงรงไปตรงไปก็หอดเรียงนะเคี่มเคยมาอยู่ทาง พม่เนะาะไม้ธรรมศาสตร์ข้าจะเป็นคนะเป็นฮีติปันี่นะควยเห็น แอ okay. เออพอไปจะท,ทาพลังเลอพี่นอ้องตอนนี้นก็หอดทางทางลงท้าพลังเลยเนาะพี่นออ้องทายว่าท่านอ,าอ่านว่าท่านเรียว่าก,กายแวบ,บเลยเผู้เป็นผู้เป็นพาจนจนเทียงหอดนะตอนนี้ก็มาหออเลยเนาะพี่นอ้นอง คบหนึ่งสองสามสี่หาประมาณส sì ิบส so ิปายแหละเมาโหลดเงหักแล้วเก็ิจีบอ่ะ่ะก็ปจีบอก็แหละเพื่อเหตุสามัแดเบิดป้าบรรยากาศมันก็บใแดดไปในนอกขอยยังไวลมสีมือจะถือยังมานะเอ้โบยิ้วกันอย่าที่บัตนิดนงนี่ข้ากันเนาะ ไปกันห่อทิพเขาทิพนามไปไหนเนาะี่เนาะไปถืออยู่ซอแหลมอ่ะเลยยินดีตอนหบไปยางยางไปเคยมาแล้วเถิอนะตปที่จะเคยมาอยู่จะเคยมาอยู่โอเคเขาจะคายมีแต่คนเขั้นเคยน่ะมัน อะไรส,ส,สองุ่วงอะแร่วะทาพลังพังชีค่ะอ่ะแยมากเอ่าอปกันอแอค <c oughs> อันทางหนไัลาไปเห็นแหลห้ว่ว่ะเปิดเพลงอีก สลิดแ,แหงแ <c oughs> อะไรอากาศบนแดดนอกมานี่เน,น,นาะบยแดดปันใดขดคึมเลยขาพลังเนาะ ขามโกดใส่ทางแอปจะนะ <c oughs> <c oughs> จะขจัรทางเดนกันผูลงสูบละได้ค่ะไปทาง,วงาปวดโอเคตอน่ี้ค่ะปนงไปทางสูบปะชุใส่ด้ลาด้ากรถก็ับเาอยู่ เน้นไงหนีมาไหมด้วยซองด้วยด้วยขอได้ดอขอซองด้อขอซองด้วยดิพี่นอกด้วยดิพี่นอกขอ่องได้ซองไหมได้โอ้นั่นแหละก็พ่าตรงพี่สองมา ีปลาโอ้หตัวปลาตัวปลาเยี่ยคี๊สิโต,โต,โต,ตะหนาเบ้างนะพี่เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังสั่งอาหารมาเยอะคนละหลายหน้ารถสองคันเย่ทีจ่จะกำลังลงถ่ายเหือทางนะเนาะตอนนี้ก็ลัแงแซงเนาะสื่อปีง่ายมาจากเซนโน ไก่จัเสื่อมตักหอเลยเฮ้ยใครจะเสื่อมนี่แงเนีอยนี่หน่อปีก่เนุข้ากับก็้นนแล้วเนาะมาตะเนาะ้หัไก่จัดเสื่อมกุกิ่อดอยแล้ตัวน้องเรื่องผสมเราขี้ไม่พันหนอนนะเอางก่ินเขาเนะหนอกำลังเตรียมเด้อมาเด้อต่างตะบะงกับตะัว ยิ้มขาวยิ้มขาวเปลุ้ยมหยิ้มวงยิ้มแหวงใ้ยืนโมดลชื Et ่จานาทั้งนองนะใส่ชุดเลยโยกกินเลยกินเลยบานิน้าใส่พริก่น้ามันงเอามาใส่ยนะกเป็นไ่ะเผองอาจีังขาบเบียจ้าคนเบียเอาใสเผยเือมย้มขาวได้ที่น้องยืนยืน ของกินปีง่ายเยนปี่็นั่วย้อนนี่เป็นหมอนยีต้าเห็ดกลีเหมือนกับมันไม่ปงเป็นได้ยี่เตากินขาวแล้วกันลงดินหนักแล้วม่น่ยเตเ็มกินยันติดตับอยูเลยแบบปินตับกินเนื้อแล่ะ ผู้สาวติดหนังได้กกินสิตรงหนังว้าทางนี้ะนะ <laughs> อยากลงแห้งกันลอยเลยซะา <laughs> <laughs> อยากลงเดชมอนหอดแต่ว่าบรรยากาศกับบรรยากาศน, <laughs> น่าพี่น้องโคตรงามนี่จะไปเลยม,มีป่าเลยจับป่าเมื่องซบ เดี๋ยสีพาชมดิวหนาโคนซ้าเลยพี่น้องอาจ้ากล่อนเห็นไหมรจะเป็นคนไทยเจ้บก่อนะเห็นนะ ลองที่ละห้นะพี่น้อยแม่โตป่าป่ายัง่า เพื่อป่าก็ว่า,น,า,านี่นยเล็กป่าย์ไงเป็นบอกเป็นโมเป็นโมอยู่อ่าเป็นงินทีเนาะพี่มึงเออโขดทรายเลยฮันเี้บอลเขาจะโดดนะนี่หนีฮันเด้เอามาสองคนสีไทยบรรยากาศเพื่อขวมเล็กแปลนะปะ,ะตุ๊กกับเกม <laughs> ถามาเกมจนได้บ่เอออูนพี่น้องได้เกมสีทไทยบรรยากาศดอกแบบแค่แค่นี้เหรอน้พีน่น้องวามียังแน่ก็จะเปิดเพลงเอาขืนได้สช่่ะได้ถ้ากัดจังห้แหงอะไ <laughs> อนนอร <laughs> น,นนี้เอริงนีนนนนพอพลยอั่านอคด้พีน่น้อ ก็อยากกินทั้งนั้นแหละปลาปลาซาลรสชายผมได้รส<ม>ทาผ้าล<ม>้างหล่อหล่อ,ลอ<ม>บวัวคายเขื่อน<ม>คนก็ต้องมาเที่ยวนะพี่น้องฮาร์<ม>าดเอาลงกูซาวะไป แล้วกับประดิษฐ์หนักไนไหนหอนแน่มันหัอหน้าอ้าวใจค่ะเฮ้ยเห็นกาวัตยากาวัดใจถ้าใส่สกิตมากกับา้านดำผู้เนาะเป็นผู้สาวไทยมีกิมเนียเป็นกาวัดใจวันใดหกนั่นพี่เนาะ เด๋ยวเล่นหนานเลยเตะคูบาวป้าหดพี่น่อคือแวนีนเข้นกลางดี้นกมาทชมีแต่คนแนน่จวนจวนไปจวนนะ ทีมงานท้าพายเหือเลี้ยงมาเนี่เลี้ยงมาเน๊เขาไปได้ยินจ้ะพอไปแะ้วก็้าโคตรกำลังเดิมมาเนะ<ค>าะทายเหืออทีมงานทายเหือ पा तोपा <laughs>

ขึ้นมาแม่ขอดิไปไม่ใช่เอาเงินขึ้นมาไม่ได้ไม่ขึ้นละรถเอาดิเฮ้ยเข้าลงก่อนนี่ก็มาเฮ้ยครับอ้าวขึ้นมาน้องครับเป็นได้แล้วแกงเบียร์ฮะเป็นได้แกง ఆ మార్క్ మార్క్ జైపోయి కొట్టుకు వాలైని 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 కొట్టు

không biết cái gì hết, không biết cái gì hết, chưa, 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 chưa,

นี <segue> ่ช <forcé Deus> ิบเอ็ด <semester> ม<คะ>ุ้งขนามุ้เป็นตัวยังงี้อ่านี่มันันเน่ยนุ้งไวกินางานจงงี้โยนไปผมไม่ได ว่ย <laughs> ุ่งไปเลยยังถึงที่มาปจมเปชอกเปามมาแล้วปาเด้อง่มากหรไกินเลนะไม่เลเฮ้ยไ่ต้องามด้ลยกินน้อ ตาบเขาท้องนแล้วไรเ่ยไเท่ยงกันดูวะไม่มี่น้องได้ไมน้ำด้อคิดว่าคนไทยก่อนมาคิว่าไทยพูดิ่ไ เราจะเกิดตนนหำพีเนองเบียบเบิดเฮ้ยเจ้าช no. ้างป้าไปเจอคนกำลังไล่คนไล่เนางก็แหล่ะมาสีพวกลูกแม่แหลกต็มาาตัวนี้บุกกุ่มเด้อป้า่นาะ เินเนเดนเฮ้ยเฮ้ยยมาพี่ไปมาๆล่มาพี่น้องแป้งล่างเลยเด้อตัวนี้สิ่เด็กล้าแป้ารถโคตรร้ายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หาวัสมีนล้พี่น้องพอกันม่อีพีหนาเด้อสิไปจ้าก็จะสิพาไปแวะเสรต่อ ต่อกันในอีพี่หนา